จะทำผัดไทยนะคะเพื่อน ผัดไก่ก่อนนะคะผัดไก่ ผงปรุงรสนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ อันนี้คือเส้นหมี่นะคะเพื่อนๆเส้นหมี่ อันนี้ก็เอามาแช่กับน้ำ น้ำ เส้นหมี่เอามาแช่กับน้ำบรีทูธนะคะเริดบีโตนะคะ เส้นแฟรี มันก็จะเป็นสีแดงนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะผัดเส้นนะคะคราวนี้ ใส่น้ำมันลงไปนะคะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะจ๊ะ ผัดกระเทียมให้หอมอันนี้ต้นกระเทียมนะคะ ใช้ต้นกระเทียมอันนี้นะคะเพื่อนๆมันยังเหลืออยู่นะคะเราก็จะใช้อันนี้นะคะ ต้นกระเทียม เราก็จะใส่ลงไป เป็น บีทรูทนะคะ จะได้หอมๆนะคะ ไฟแรงเกิน ยกไม่ค่อยไหวนะคะเพื่อนๆ เราก็จะไม่ผัดหมดนะคะผัดทีละนิดก่อนนะคะ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยค่ะ เพราะว่ากระทะมันเล็กนะคะแล้วนี่ก็จะปรุงลงไปเลยนะคะเพื่อน เปิดไม่ได้เลย ใส่น้ำผัดไทยลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยนะคะตรงนี้คือไม่ได้ใส่ถั่วไม่ได้ใส่พริกนะคะเพราะว่าฝรั่งเขากินไม่ได้เนาะ แล้วก็ เต้าหู้ยายนิดก็ ทำเสียแล้วใช่นะคะ ทอดแล้วมันไหม้นะคะ ก็เลยจะไม่ได้ใส่เต้าหู้นะคะก็ใส่แต่ไก่แล้วก็ไข่ก็พอแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จพิธีก็คลุกคลุกคลุกนะคะเพื่อน ความจริงมันใส่ได้นะถ้าใส่ได้ก็ใส่ทีเดียวไปเลย นะคะ มันเต็มกระทะนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเทใส่อันนี้เลยนะ ส่วน อันนี้วันนี้ทำไหมนะคะ ก็ไม่ได้ใส่นะคะ เต้าหู้นะคะเพื่อนๆทำไหมนะคะ ทำหลายอย่างมันไม่ทันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทใส่อันนี้เลย ใส่ถาด มาคนที่ถาดดีกว่านะ ผัดไทยก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะโรย ต้นหอมนะคะ โรยต้นหอมนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ผัดไทยนะคะ ผัดไทยสีชมพูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากช่อง Saminya & Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะไปส่งของแล้วนะคะ ก็จะแพ็คของแล้วก็เอาไปส่งเขานะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนากันทุกคนนะคะเพื่อนๆ ผัดไทยผัดไทยนะคะ ใครอยากกินผัดไทยมานะคะ ผัดไทยนะคะ ผัดไทยยายนิดนะคะ แต่เต้าหู้นะคะ เต้าหู้ไหม้นะคะ เพื่อนไม่ได้ใส่นะคะ ก็ใส่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะ ไม่ได้ใส่ถั่วไม่ได้ใส่พริกนะคะ เพราะฝรั่งเขากินไม่ได้นะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ